สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สุดๆตลอด
ไม่ได้เจอใช่ไหมครับผม สวัสดีครับ สบายดีก็คือ
โอเค ห้าสี่สาม่
พีๆเหมือนเดิมทุกคน
เออ เอาวันนี้มาเปิดประสบการณ์กับ UOB เป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็มางาน UOB KrisFlyer นะครับของ
จ้ะ
Singapore Airlines ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ร่วมกันก็รู้สึกดีใจมากเนาะเพราะเราเป็นคนที่ใช้บัตรเครดิตค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
อืม เออ
แล้วก็มีการแลกไมล์เพื่อเดินทาง
เออ
แล้วก็เดินทางก็เยอะมากๆ
เออเออ
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นงานที่ สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วก็ไม่เฟกอะ
เออวันนี้ถือว่ามาหาแรงบันดาลใจในการท่องเที่ยวเพิ่มอย่างนี้ปะ
<laughs> ครับผม ใช่ แล้วก็ยิ่งรู้ว่าแบบบัตร UOB มีวิธีการแลกไมล์ที่มันง่ายขึ้นเราก็รู้สึกว่าโอเค
อืมจ้ะ
ถ้าแลกง่ายขึ้นก็น่าสนใจมากนะครับ
อ่า
เพราะว่าขั้นตอนของการแลกปกติจะไม่ได้ง่ายมากแต่เขาทำให้มันง่ายก็
อืม เออ
คิดว่านักเดินทางทั้งหลายน่าจะฮือฮากับเดียวนี้ครับ
เออ ตรงนี้อ่ะฝากเชิญชวนละกันสำหรับใครที่แบบอยากท่องเที่ยวแล้วก็ให้มาเลือกตรงนี้ดีกว่าคุ้มค่ากว่า
ครับ ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับมาสมัครนะครับ UOB KrisFlyer นะครับผมเป็นบัตรเครดิตนะครับ
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าสมัครตอนนี้มีสามารถลุ้นโชคได้ด้วยนะครับ
อ่า
ได้ 420,000 ไมล์นะครับ
อ่า
ก็คือได้ตั๋วเครื่องบินนะครับ Business Class 2 ที่จากนี่ไปจนถึงลอนดอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็รีบสมัครแล้วก็รีบมาชิงโชคเผื่อคุณจะเป็นคนโชคดีคนนั้นครับ
จ้ะ เย่อ่ะขออนุญาตถาม Happy Birthday ที่ผ่านมาย้อนหลังนะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
Happy Birthday ขอบคุณครับผม
เขาบอกว่า 34 ปีแล้ว <laughs> เขินไหมอายุตัวเลขนี้เขินไหม
ปีนี้ 34 ปีแล้วใช่ 34 ปีแล้ว ไม่เท่าไหร่ครับจริงๆจริงๆชอบแบบ
เออ
จริงๆว่าทุก ๆ ปีเราก็จะรู้สึกว่า34 ปีที่แล้ว 33 ก็จะรู้สึกว่ามันก็เป็นไปตามวัยไม่ได้พยายาม
อืม อ่า
จะทำตัวให้เด็กลง หรือทำตัวให้แบบอายุมากกว่าความเป็นจริงก็ธรรมชาติเนาะเราอายุเท่าไหร่เราก็เป็นอายุนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโต
อ่า เออ อ่า
สะสมประสบการณ์ชีวิตไปเรื่อยๆ
บางคนบอกเขาเลขสามไม่อยากนับแล้วแต่เล็กไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ผมเฉยๆครับผมคิดว่าบางคนก็จะคิดว่าถ้า
เออ
30 ก็คืออายุเยอะแล้ว แต่สำหรับผมผมแบบว่าด้วยชีวิตหลาย
อ่า
ๆ อย่างก็รู้สึกว่ามันยังเริ่มต้นหลาย ๆ อย่างนะคนเราชีวิตเรามีphase
เออ
เด็ก phase วัยกลางวัยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็
อืม
enjoy life ให้ได้มากที่สุดครับ
จ้ะเป็นยังไงบ้างสำหรับวันเกิดที่ผ่านมาเป็นแบบเรื่องใหญ่ไหมหรือว่า Happy Birthday กันสบาย
เอาจริง ๆ ผมเกือบจะลืมวันเกิดของตัวเองด้วยซ้ำครับผมด้วยความที่เราทำงานหนักแล้วมันวันไหนนะ
<laughs> จ้ะ เออ
มันกำลังอ๋อมันกำลังจะถึงแล้วแล้วก็มี birthday กับที่บ้านแล้วก็
อืม
วันนั้นบังเอิญก็เขียนเข้าไปในกรุ๊ป หาแบบเพื่อนๆที่สนิทกันแล้วก็รวมตัวกันแล้วก็แค่นั้นเลยไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะพอเรายิ่งโต
อ่า ค่ะ
birthday มันก็จะไม่ได้อะไรมากใช่จะเรียบง่ายแค่ได้อยู่แบบ
เล็กลงโอ้ แต่เค้กน่ารักนะเค้กหวานเกินเรานิดนึงนะฮะ
ใช่เค้กก็น่ารักมากครับแล้วก็แบบพี่ๆที่เราทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นช่อง3เป็นสปอนเซอร์ต่างๆที่เราถือพรีเซนเตอร์ก็ส่งมาแล้วก็คอมเมนต์ของคนที่แบบ
เออ อืม
ไม่ได้เจอกันหลายปีไม่ได้คุยกันหลายปีก็ Happy Birthday ก็รู้สึกอบอุ่นอะรู้สึกอบอุ่นมากครับ
อืม จ้ะอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมในวัย34ปีหรือว่าตั้งโกอะไรใหม่
34ปีก็อยากจะได้สุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับอยากจะได้เพราะว่าผมรู้สึกได้ว่าปี2ปีที่ผ่านมาผมทำงานหนักแล้วก็
ๆย่า
สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ปีนี้ก็คือจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากครับ
ก็เกิดอะไรขึ้น
ไม่เชิงเบางานลงแต่ว่าทำงานให้แบบให้คุ้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่า
<laughs>
ใช้หัวมากขึ้น
เออ
ไม่ใช่ใช้แรงอย่างเดียวใช
อ่า
ที่อ่เล็กหายไปเป็นเพราะว่าไปรักษาเรื่องสุขภาพด้วยไหมครับที่แบบว่าทำแต่เบื้องหลังทำแต่โครงการของเราที่
ใช่ ใช่ใช่คือผมมีปัญหานิดๆหน่อยๆครับผมแต่ก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นแต่ก็ใช้เวลาในการ แต่ตอนนี้หายแล้วตอนนี้ใกล้จะหายแล้วก็โอเค
100% เลยครับตอนนี้
บอกได้ไหม
ก็เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรคะ
มีเรื่องกล้ามเนื้อนิดหน่อยครับผมเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องเอ็นเรื่องอะไรฉีกอะไรประมาณเนี้ยครับที่ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันก็เลย
ตอนนั้นพอมันเกิดอะไรประมาณเนี้ยรู้สึกตระหนักหรือว่าแบบเครียดหรือกังวลอะไรยังไงบ้างอะไร
ก็รู้สึกว่าเราจะทำงานหนักประสบความสำเร็จแต่ถ้าร่างกายเราไม่ดีมันก็สุดท้ายแล้วมันก็เท่านั้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันคุ้มไหมที่แบบ
อืม
คือเราเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างแล้วพยายามทำเองแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อืม
จนบางทีมันฝืนร่างกายความเป็นจริงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอมันเกิดแบบเกิดเจ็บเกิดอะไรขึ้นมาเราก็กลับมาคิดแล้วแบบเออเราอาจจะต้องวางแผนดีกว่านี้หรือเปล่าแล้วก็ให้ร่างกายเป็น
อืมอืม อืม
priority มากกว่านี้ครับ
อืม ก็เรียกว่าปรับเหมือนปรับเยอะเหมือนกันไหมฮะสำหรับ
ก็ปรับเยอะครับก็พยายามจะแบบ
เออ
เสาร์อาทิตย์ไปกับเพื่อนๆก็น้อยลงอะไรเงี้ยเพราะ
อ่าปาร์ตี้เหรอ
<laughs> คือไม่ถึงกับปาร์ตี้หรอกแต่ว่าแบบไปนั่งกินนั่งอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆก็
อ่า
ตอนนี้ก็ปีนี้ก็บอกว่าได้แค่วันนี้กับวันนี้เท่านั้น
อ่า
และพยายามจะนอน5 ทุ่มแล้วก็ตื่น6 โมงครึ่งทุกวัน
โอ้
ตื่นขึ้นมาจะได้สดใสจะได้มีแรงในการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเล็กๆน้อยๆที่
อืม
ด้วยวัย34ผมก็คิดว่าถ้ายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมมันก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆฮะ
คือเปลี่ยน mindset การใช้ชีวิตเลยสำหรับปีนี้
สำหรับร่างกายสำหรับร่างกาย
<laughs> เออ
แล้วทำได้ไหมคะ
ก็มันมาเพิ่ง2 อาทิตย์ก็ทำได้อยู่เพิ่ง2 อาทิตย์ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม เออ
ได้อยู่
เริ่มเข้าที่เริ่มเข้าที่
เข้าที
แล้วแบบนี้จะได้เห็นออกงานบ่อยขึ้นไหมครับหรือว่ายังจะไปอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ถ้าเขาชวนผมก็ไปครับผม
เอออันนี้ขออนุญาตถามกับ
แบบ ครับ
ต้นสังกัดอะครับตอนนี้
ครับผม
สัญญาเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังเป็นยังเซ็นกับช่อง3อยู่ครับแล้วก็ยังไม่ได้หมดเร็วๆนี้ แล้วก็เอาเข้าจริง ๆ โดยส่วนตัวก็เป็นบ้านของเราเนาะเราอยู่มาตั้งแต่8 ขวบอะ <laughs> เราแบบว่าคงยากที่จะไปไหน ใช่ไหมครับ แต่ว่าในเวลาเดียวกันก็ เราก็เลือกงานมากขึ้น แล้วก็ดูจังหวะที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับ คือถ้าจะ ใจก็อยากจะทำอะไรที่มัน คืออยากแสดงต่อไป แต่อยากแสดงอะไรที่มันรู้สึกว่ามันใหม่ ๆ มันท้าทายมากขึ้นนะครับ อย่างละครตอนนี้ก็ไม่ได้มีนะครับเพราะเราก็รู้สึกว่าถ้าจะเล่นละครอีกก็น่าจะต้องเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มันเราอยากที่จะลงไปลุย มันใช่บทมันโดนแบบสภาพแวดล้อมมันมีความสุขในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เนาะอย่างที่ว่าเราไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเราทำองค์กร สององค์กรเราบริหารของเราเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีสิ่งที่สามก็คือแบบการเล่นละครด้วยควบคู่กันไปเนี่ยเราต้อง make sure ว่า จังหวะอะไรหลาย ๆ อย่างมันลงตัวครับผม
บทเข้ามาเยอะไหมคะอเล็ก
จริงๆไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเท่าไหร่ครับ
บทที่
แต่ก็มีคำถามมาแต่ผมก็ค่อนข้างแบบชัดเจนว่าแบบเออช่วงนี้แบบด้วยองค์กรที่เราทำ ก็ไปได้ด้วยดีด้วย ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรง แล้วก็เรามาทำ YouTube ของเราด้วย YouTube ก็แบบเออก็เห็นหนทางอะไรหลาย ๆ อย่างที่ เราทำแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เราก็เป็นผู้จัดเราก็เป็น produce เอง ถ่ายก็ถ่ายทำที่บ้านเราออฟฟิศก็อยู่ติดกับบ้านเรา เราเหมือนมีโลกของเราอยู่ที่แบบ ถ้าใครจะดึงเราออกจากโลกเนี้ยมันต้องรู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆอะครับ
แล้วบทอะไรที่เราอยากเล่นนะครับที่แบบว่าท้าทายต้องแบบโดนโดนสำหรับตัวเรา
คือผมแค่รู้สึกอยากเล่นอะไรที่มันเป็น realistic acting มากขึ้นนะครับว่าเราดูแบบซีรีส์ต่างประเทศแล้วเราก็เห็นว่าเออสมัยนี้การแสดงมันไปถึงไหนเท่าไหร่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเล่นที่มัน real ที่มันไม่ใช่แบบว่า แบบ ที่มันเป็นคำพูดที่คนพูดจริง ๆเขาใช้กัน หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตคนได้จริง ๆ แล้วแบบแสดงโดยที่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องเค้นไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องอะไรเยอะมากแบบรู้สึกว่าด้วยวัยมันแบบ คือดราม่าไหวได้แต่ว่า
คือแสดงจากธรรมชาติจากตัวเราปะ
อย่าให้มันเป็นอะไรที่มันธรรมชาติครับ
ปีนี้มีเป้าหมายเรื่องครอบครัวสร้างครอบครัวอะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้อะครับ ตอนนี้ก็คิดคิดครับ บอกตามตรงว่าก็คิดคิดแล้วแต่ว่ายังมีหลาย
เออ เออ
ๆ อย่างที่ยังมีด่านหลาย ๆ ด่านที่รู้สึกว่า ต้องแบบ เซตให้ดีก่อนเนาะ
เออแต่ความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดี
ถ้าได้ดีไปได้ดีครับ
เออ
เรามีการคุยกับเขาไหมฮะกับเอ๊ะพอเราคิดเริ่มคิดแล้วเนี่ย
ก็มี
เออ
เขาว่าไงบ้างฮะ
ฮะเขาก็เห็นตรงกัน
<laughs> อืม
เห็นตรงกัน
เออ
ด่านที่ว่ายังที่บอกว่ามีหลายๆด่านต้อง
หลาย ๆ ด่านด่านตัวเราเองเนี่ยหลายๆด่าน
อ๋อ หลักเป็นหลักๆอ๋อ
เออ ด่านงาน
เออ
ด่านความพร้อม คือการแต่งงานมันไม่ใช่แค่คนสองคนแบบแต่งแล้วก็จบแล้วมันก็แบบ
เออ
มันก็จะต้องคิดถึงถ้าเกิดว่าเรามีลูกเราจะสามารถส่งเขาเรียนได้เขา
อืม
เราพร้อมกับสิ่งที่ตัวเองมีแล้วหรือยังพร้อมที่ จะมอบ แรงของเราทั้งหมดให้กับอีกคนคนหนึ่งแล้วหรือยังจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันก็ใกล้ที่จะถึงตรงนั้นแล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่ายังอยากจัดการเรื่องงานอีกสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งครับ
และทางเขาเคลียร์ด่านรอหรือยังครับ
อะไรนะครับ
เคลียร์ด่านรอ
เขาเคลียร์ด่านรอหรือยังครับ
เขาเคลียร์ดันเขาเองก็เป็นคนทำงานเหมือนกัน ก็ทำงานค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันก็ เข้าใจ คือ ผมน่าจะบ้างานกว่าเขาน่าจะบ้างานกว่า แต่ผมแบบผมริเริ่มอะไรมาเยอะ แล้วผมก็อยากจะทำให้มันไปถึงจุดที่แบบ ไม่อยากให้มันมีอะไรที่จะมาใช่
อืม
เราก็มั่นใจว่าโหเราเริ่มมาเป็น10 10ปีแล้ว แล้วอยากให้มันเซ็ตกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยดูครับผม
แค่คิดเรื่องแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ก็แสดงว่าเขาก็มีเคมีหรือว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออไปด้วยกันได้ยาวๆใช่ไหมเลย
เราก็ไม่อยากจะแบบ พูดหวานแหววอะไรมากมายเนาะ
หวานได้ค่ะหวาน
หวานได้
คือแบบ
ได้หวานนิดนึงหวานโชว์หน่อย
ก็คือรู้สึกว่าความหวานเดี๋ยวเราเก็บไว้ระหว่างเราสองคนได้
อ๋อ
โอเคเราไม่ได้เห็นแล้วล่ะ
แต่ว่า
อยากชื่นชมมาก
แต่
<laughs> เราเล่นเราเล่น
แต่ใน แง่ของคืออายุก็เท่ากันแล้ววัยที่อย่างที่พี่บอกก็34แล้ว
จ้ะ
แล้วก็เราก็แบบเห็นเราก็ทำค่ายเนาะ
เออ
ทำค่ายเห็นเด็กเห็นอะไรพี่ชายเราก็มีลูกเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็เป็น Family Man คนหนึ่งแหละที่แบบ
อืม
เราก็มองหวังว่าเราก็วันข้างหน้าเราจะมีลูก3คน4 คน2คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีหลานมีลูกมี
เออ เออ
ไปเที่ยวกันเยอะๆในแบบอีก10-20 ปีข้างหน้าก็อยากจะมีภาพนี้เหมือนกัน
เออ
แต่ถ้าเราแบบตัดสินใจด้วยความไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะภาพตรงนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอยาก
อืมอืม
จะให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามระบบ แล้วก็เป็นไปตามมารยาทของทั้งครอบครัวเราในหลาย ๆ อย่างด้วยครับ
โอเคขอบคุณนะครับเรียบร้อยค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับค่ะรอจ้ะรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม